ทุกคน สวัสดีจ้า <laughs> อืมแม่กำลังจะพูดถึงวัวสันหลังหวะ <laughs> นะคะก็คือทำชั่วทำเลวนะ ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีอยู่มีกิน เนรคุณชั่ว จ้ะ แต่เอาเถอะ เออ กูก็ได้ข่าวว่ามึงโจมตีเล่นงานกูละแต่ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรจ้าแน่จริงก็เข้าช่องกูเลย แต่อย่าให้กูเห็นนะว่ามึงเข้าช่องกู กูบล็อกนะเว้ย มึงแอบเข้ามาได้ แต่มึงอย่าเปิดหน้าก็แล้วกันพอเปิดหน้าปุ๊บบล็อกปั๊บ <laughs> อุ้ยตายแล้วอะแต่อย่างว่านั่นแหละคนมันมีแผลเยอะ นะทำชั่วทำเลว วางแผนจะทำร้ายน้องโอโอ ตั้งนานแล้วคนอย่างมึงอะ แต่เดชะบุญน้องก็บุญเยอะไง มึงก็ทำไม่สำเร็จ ไปไปมามาก็ต้องหาที่เกาะ เกาะกำบังเพื่อให้ตัวเอง รอด มึงอาจจะรอดด้วยสติปัญญา เขาเรียกว่า ฉลาดแกมโกง แต่ก็ไม่พ้นบ่วงกรรมอยู่ดี และได้รู้สึกว่า ไปรวมหัวกับใครนะมันไม่ใช่รวมหรอกพวกมึงมันกลุ่มเดียวกันตั้งนานแล้ว แต่ทีนี้แบบว่ามันหนีไม่ได้แล้วอะมันต้องเปิดหน้าแล้วก็แกล้งเป็นว่าสองกลุ่มรวมกันพวกมึงทำงานร่วมกันกันนานแล้ว ทุกอย่างนี่มันเป็น step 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 ไปดูย้อนดูไทม์ไลน์พวกมึงสิ อ่าจะเล่นงานน้องตั้งนานแล้วจ้าแต่ก็ทำไม่สำเร็จสักทีเพราะมี เอฟ ซี ประสาทแดกคอยขวางมึงไง <laughs> อันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกๆ เอฟ ซี ประสาทแดกทุกคนนะที่ช่วยกันปกป้องน้อง อ่าแต่รู้สึกว่าตอนนี้จะเล่นงานกูละ <laughs> แต่ไม่เป็นไรกูก็พร้อมสู้ แต่กูสู้ แต่กูเอาความจริงเข้าสู้นะ <laughs> คือกูเนี่ย <coughs> เบื้องหน้าเบื้องหลังกูไม่มี กูมีแต่ว่าตรงๆซื่อๆชัดเจนทุกประเด็น อ่าไอ้ประเภทแบบว่า ไปเกาะใครแล้วก็หวังแดกเงินทอนอะไรกูก็ไม่ทำเออกูนะ <laughs> กูดีอย่างหนึ่งถึงกูอาจจะปากร้ายกูจะด่าคนนั้นด่าคนนี้ แต่กูไม่เคยคิด หาผลประโยชน์จากใคร ถ้ากูจะต้องได้ คือเขาเต็มใจให้ได้เท่าไหร่กูก็เอา เหมือนกูเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยนะ กูอาจเดือนนึงไม่ถึงหมื่น อ่า เดือนนึงก็แค่เหรียญร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญหรือ สามเดือนร้อยเหรียญกูก็ได้มาแล้ว เพราะกูไม่เคยคิดที่จะรวยทางลัดนะจ๊ะ <laughs> และกูก็แบบว่าไม่คิดแบบ ไปหลอกลวง ทำท่ารักคนโน้น ทำท่ารักคนนี้ พอได้ผลประโยชน์แล้ว ก็แบบว่าเนรคุณทรยศ เปลี่ยนข้าง อ่า ตอนที่แบบว่ามึงยังไม่มีอะไร มึงก็ไปเกาะกระแสเขา ไปเอาผู้ติดตาม ฮักอีเหลอเอาไว้เนื้อหัว แต่ไปไปมามาทรยศ <laughs> ทุเรศอ่ะ อืม ความจริงมันก็คือความจริงนั่นแหละ นะ คิดจะอยู่บนโลกใบนี้ มันต้องอยู่แบบ จริงใจหน่อย อย่าไปตอแหล อย่าไปหลอกใช้เขาเลย มึงไปคบกับใครเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆ เหมือนวันนี้ที่มึงไปเกาะ ไปช่วย ไปเชียร์ ถ้ามึงไม่ได้จากเขาห้าสิบห้าสิบมึงก็ไม่ช่วยเขาหรอก คิดว่ากูไม่รู้เหรอ ร้ายนะเราอ่ะ อืม ทำไมอ่ะ ทำไมแบบว่า เออจริงใจกับคนไม่เป็นเหรอชาตินี้น่ะ รู้สึกมึงนี่นะ ตั้งแต่อีห้าถังแล้วอะ เออ อีห้าทางนี้เข้ามาปั่นป่วนให้กับวงวงหนึ่ง โอ้โห ผู้บริหารนี่แทบจะล้มประดาตาย อ่า มึงคือ ต้นเหตุ มึงคือคนที่ชักศึกเข้าบ้าน จริงๆ กูก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ แต่พอดีว่ามึงเล่นงานกูอีกแล้วอะ เออ กูก็เลยแบบว่า ต้องมาเล่านิทานต่อว่ามันมีคนชั่วคนเลว นะ หน้าแหลมแหลม อุ๊ย หรือว่าจะเป็นผีดิบวะ อืม เอ๊ะ จะเล่านิทานหรือจะเล่าความฝันดีนะ ความฝันหรือนิทาน ฝันเห็นผีดิบ คอยดูดเลือดเขาไปทั่ว อ่า ไปเกาะตรงนั้นดูดตรงนี้ดูด แต่ตอนนี้รู้สึกจะไปเกาะเจ้าสำนัก <laughs> เพื่อให้เจ้าสำนักปกป้องมึง เอ๊ะ แต่เจ้าสำนักจะหลงกลมึงรอบสองรอบสามหรือเปล่านะ เพราะที่ผ่านมาเจ้าสำนักก็หลงกลมึงไปหลายรอบเหมือนกัน ตั้งแต่อีห้าทางแล้วอะ มึงเป็นคน สร้าง ความเลวร้าย ให้กับหมู่บ้านหนึ่ง เอ่อทำให้มันมีเรื่องมีราวโอ้ย แล้วคนในหมู่บ้านนะต้องทะเลาะกันเอง เบื้องหลังคนที่ชักศึกเข้าบ้านหรือเป็นท่าเป็นสมัยก่อนที่ว่ากรุงศรีอยุธยาถูกโจมตี มึงนี่แหละเป็นคนเปิดประตูให้พม่าเข้าไปเผากรุงศรีอ่ะ เปรียบได้อย่างนี้เลยนะในความฝันของกูอ่ะ <laughs> เอิ่ม แต่ดูดูแล้ว ก็น่าจะหากินลำบาก เพราะว่า มีอีกคนหนึ่งที่เขา กำลัง หาเงินหามาลัยให้กับคนที่มึงเกาะเขา เออเหมือนเขาจะรู้ทันมึงน่ะ <laughs> อย่างว่าแหละคนมันไม่ซื่อ คนมันทรยศ คนมันไม่มีความจริงใจกับใคร อ่า สร้างวาทกรรมโอ้ยจงพี่หญิงพารวยนะเออไปเล่นงานเอ่อ ว่าอ่าอะไรนะ นักร้องชายชื่อโมโน เออกูก็ไม่อยากเอ่ยชื่อให้ลูกๆแปดเปื้อนหรอกนะเออนักร้องชายโมโนสมัยก่อนเนี่ยนะจงพี่หลิงพารวยเนี่ยมันเป็นคนที่ว่าน้องอย่างง้นอย่างนี้โอ้ยกูไม่เคยว่าลูกโมโนนะเพราะว่ากูรักมันเหมือนลูก กูไม่เคยค่ะ แต่ถ้าแม่แม่ฮักของโมโนเนี่ย มันเคยด่าลูกออ ซึ่งแม่ฮักคนนั้นเป็นเพื่อนกู <laughs> ทีนี้กูก็ดูมาดูไปกูก็ไปฟังเขาพูดอุ้ยแต่แล้วมันด่าลูกกูอะเฮ้ยเป็นเพื่อนกูแต่ด่าลูกกูกูก็เลยตัดสัมพันธ์ยกเลิกการเป็นเพื่อน นี่คือกูนะ <laughs> เออหลังจากนั้นแบบว่าเพื่อนของกูคนนี้เขาก็ไม่ทำไม่มาเป็นแม่ฮักหรือเขาไม่ได้มาทำข่าวนี้แหละเขาก็ไปทำข่าวอื่นถือว่าเขาก็ มีความน่ารักอยู่ เออน่ารักอยู่ตรงที่ว่า เขารู้สึกไม่โอเคในในในหลายๆเรื่อง แต่สิ่งที่กูไม่พอใจเขาคือเขาด่าลูกโอโอของกู <laughs> ทั้งที่มันเป็นเพื่อนกูนี่แหละกูก็เลย เลิกคบกันอะเลิกติดตามคือไม่เสวนาไม่สนใจกัน เพราะว่ามันแตะโอโอ เป็นแม่ฮักของโมโนนี่แหละ นะจ๊ะ <laughs> ก็ ไปคิดเอาก็แล้วกันว่ากูเป็นคนเช่นไร มึงอาจจะพวกมึงอาจจะมองว่าโอ๊ยกูนี่นะชั่วเลวถึงกูจะเลวจะชั่วแต่กูก็ไม่เคย หาผลประโยชน์จากใครและกูไม่เคยเนราคุณ อ่า วันแรกกูรักเขาวันนี้กูก็ยังรักและกูยังปกป้องเขาเหมือนเดิมปีกว่ามานี้กูก็ยังยืนยันอยู่อย่างนี้แหละจ้ะ กูไม่เคยเปลี่ยนแปลง <laughs> ช่องกูไม่เคยเปิดโอกาสให้คนอย่างกลุ่มพวกมึงมาด่าโอโอ ถ้ากูเห็นกูบอก <laughs> ทั้งที่ว่าถามว่าผลประโยชน์ที่กูได้จากโอโอน่ะ ถ้าเป็นเป็นแบบเงินเป็นอะไรเพพวกนี้นะ กูได้น้อย <laughs> กูบอกตรงๆแต่กูได้มิตรภาพเยอะ เอฟ ซี ติดตามกูสองแสนนี่คือประเมินค่าไม่ได้ แต่สำหรับมึงอ่ะมึงได้เงินได้โน่นได้รถมีเงินไปสร้างรีสอร์ทรีสอร์ทคือมึงได้จากน้องโออเยอะมาก แต่มึงก็ยังทรยศเขา เขาเรียกว่าอืม สันดานเนราคุณ <laughs> นะจ๊ะไอ้ไอ้ผีดิบ ไอ้คางคก อืมโอเคนะลูกทุกคนตื่นมาก็ต้องมาพูดถึงคางคก อย่าพูดเยอะเดี๋ยวมันจะกระอักเลือดตายเอาเล็กๆน้อยๆพอสรุปให้นะจ๊ะ ความฝันล้วนๆ <laughs> สวัสดีค่ะแล้วเจอกับแม่หญิงนะคะทุกคน อีกหนึ่งคลิปแล้วเข้าไปในไลฟ์สดกันแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบาย